ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะ ก็แม่ไก่ที่แจกก็หมดแล้วนะครับผมนะหมดจำนวนแล้วครับ ก็รอโอกาสหน้าเนาะคนที่ยังไม่ได้นะครับผมนะ ก็รอโอกาสหน้านะครับผมนะอีกโอกาสหน้าที่จะปลดระวางอีกทีนึงก็จะมานำแจกให้พี่น้องนะครับผมนะใครได้ชุดนี้ไปก็เอาไปต่อยอดกันแล้วกันนะนะครับผมนะ นะครับ มันก็หมดละนะครับ ผมมันไม่สามารถที่จะให้ทุกคนได้นะครับ ผมใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนเพราะว่าถ้าให้ทุกคนนี่ก็ <coughs> คงไม่มีให้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมนะ <coughs> ครับแต่ให้ทุกคนมันก็หลายร้อยตัวมันก็ไม่ถึงครับไก่มันมีไม่ถึงนะครับ ผมนะครับก็โทรมาคนที่โทรมาก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ รอรอบหน้าที่คนยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมี ปลดระวางอีก เดี๋ยวผมก็จะมา ส่งข่าวให้นะครับ ผมนะคลิปนี้ต้องขอบคุณ FC ทุก ๆ ท่านนะครับ ผมที่ นะครับก็ยังชื่นชอบในสายพันธุ์นะครับ และติดตามผมนะครับ ผมเดี๋ยวผม นะครับ มีอีกเดี๋ยวจะบอกนะครับปลดระวางนะครับ ผมนะครับ ส่วนชุดต่อไปที่จะขึ้นทำแม่พันธุ์แทนชุดที่ ปลดระวางนะครับ ก็จะทำการผสมหมดหน้าฝนนะครับ ปีใหม่ก็จะจัดล็อกผสม นะครับ ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมนะยังทำไก่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณ FC นะครับเดี๋ยวจะขึ้นโพสต์ให้อีกนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ